นี่คือผาเสวยนะครับ อยู่ที่ บ้านแก้งกะอามนะครับตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดิมนะครับชาวบ้านจะเรียกว่าผารังแร้งนะครับ ต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับเสด็จเยี่ยม ราษฎรภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้ประทับรถยนต์นะครับพอมาถึงที่นี่นะครับ ได้ พักนะครับเสวยพระกายอาหารกลางวัน ตรงบริเวณนี้นะครับก็เลยเรียกว่าผาเสวยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ จะเห็นวิวทิวทัศน์ของเทือกเขาภูพานด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับเทือกเขาภูพาน เอาพี่น้องไปมาแวะพักนะครับ ชม ได้นะครับตามถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสามกาฬสินธุ์สกลนคร